Risa Channel มาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Risa อยู่ที่สระน้ำหนองคู อำเภอขามทะเลสอนะคะทุกคน เอ่อ อยู่ที่โคราชของเรานะคะ วันนี้ Risa จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศงานวันลอยกระทงค่ะ สำหรับงานวันลอยกระทงปีนี้นะคะ ก็ เอ่อ จะไม่คึกคักเหมือนทุกๆปีนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะทุกคน คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยว Risa พาไปชมบรรยากาศรอบๆงานกันนะคะ เงียบเหงามากๆเลยนะคะทุกคนปีนี้เนาะ ไม่ว่าที่ไหนก็จะไม่จัดใหญ่กันนะคะ เพราะว่ากลัวโควิดกันค่ะ พาเดินชมกระทงสวยๆนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าได้ทำกระทงมาขายนะคะทุกคน สวยงามไหมคะทุกคนดู สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ จะไม่จัดใหญ่นะคะทุกคนไม่มีแสงสีเสียงเหมือนทุกๆปีนะคะ ผู้คนที่เข้ามาในงานก็ใส่แมสเนาะ แล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะ
หนองอะไรเขาเรียกหนอง สระน้ำหนองคู
พี่หมูพอแล้ว
ไปไป